รถตอนกลางคืนแสงสว่างจ้าที่หน้าจอ เรามีวิธีการปรับลดแสงสว่างกันยังไง มาดูวิธีการกันเลยค่ะ
เวลาเราขับรถตอนกลางคืนน่ะ ทีนี้แสงหน้าจอน่ะ มันสะท้อนเข้าตาเราน่ะ มันทำให้เราแสบตานะพี่ แล้วทีนี้มันมีวิธีการแบบว่าลดแสงหน้าจอลงไหม เขาทำยังไงกันนะ
ค่ะมาดูตรงที่ปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ค่ะที่จะมีลูกศรนะคะ ตรงนี้เราเข้าไปในปุ่มลูกศรขวามือนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ จะขึ้นตรงหน้าจอนะคะ โดยเมนูจะขึ้นคำว่า Luminance Level นะคะแล้วก็กดเข้าไปคำว่าโอเค เราจะเลือกตรงนี้นะคะ นี่คือแสงระดับตรงหน้าจอของเรานะคะ จะเป็นระดับแสง 3 ระดับด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรับตามระดับแสงสายตาของเรานะคะเนี่ยถ้าเราเลือกปุ่มที่เราต้องการแล้วเราก็กดโอเคเป็นหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วมันจะกลับไปที่หน้าเมนูเดิมนะคะ ทีนี้เราจะออกหน้าจอตรงนี้เราก็กดทางลูกศรด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ค่ะ นะคะ จะเป็นหน้าจอปกติ พร้อมการใช้งานของเราค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่น MG5 นะคะ ตอนนี้ดาวเพียง 3,900 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,800 บาทเท่านั้น แล้วยังไม่พอนะคะ เรายังแถมฟรีนี่เลย ชุดแต่งรอบคันไปเลยค่ะ ซื้อตอนนี้ราคาคุ้มแน่นอนค่ะลูกค้า แล้วเจอกันที่ MG Chaiyaphum นะคะ บ๊ายบาย
เราออกแบบตัวตน ไม่ใช่แค่รถยนต์ ให้ความพอดีเพื่อความพอใจในทุกการขับขี่ กว้างอย่างแตกต่าง เพราะคิดมาแล้วทุกมิลลิเมตร ยิ่งกว่าระบบความปลอดภัยของรถ คือความมั่นใจทุกที่ทุกสถานการณ์ เหนือกว่าความล้ำสมัย คือชีวิตที่ง่ายกว่าเดิม อิสระในการเข้าถึงไม่ต้องพึ่งกุญแจอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เหนือกว่าเพื่อทุกความเป็นคุณ Are you ready to be beyond? All new MG5 Beyond.